อีกแต้มนี่เหรอ อีกแต้มหนึ่ง หรือว่า back โอเค back แม่ไม่เห็น <laughs> นึกว่าหัว
วิน เช็คด้วยเช็คด้วยใช่เปล่า
ประกาศนะคะหลังจากสนาม B Dog ทำการแข่งขันคู่ที่ 50 นะคะ เดี๋ยวเราจะโยกสนาม E8 ไข่ไปนะคะ ประกาศนะคะ หลังจากที่สนาม D Dog จบที่คู่ที่ 50 นะคะ เราจะโยกสนาม E8 ไข่เป็นแบบสนามเลยนะคะ
ให้ด้วยแต้มหนึ่ง
ประกาศนะคะ
เวนโซโซ
รายงานตัวรับเหรียญนะคะ ถ้าเราเรียกนักกีฬาเกิน 3 รอบ แล้วนักกีฬายังไม่มา เราจะขออนุญาตให้เด็กรับเหรียญเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ประกาศนะคะรายงานตัวรับเหรียญนะคะ
ป๊าป๊าไปแอบดูตรงไหนวะ
ถ้าเราเรียกชื่อนักกีฬาเกิน3ไม่เกิน 3 ครั้งนะคะ เราจะขออนุญาต เรียกเด็ก
ทำได้สู้ๆลูก
นักกีฬาสนามบีบอยคู่ที่ 72 นะคะ ให้มาทำการแข่งขันด้วยนะคะ
เราเงียบไปก่อนเราฟังโค้ช
ตอนนี้จับเวลาแล้วนะคะ
เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
นักกีฬาสนามบีบอยคู่ที่ 72 สีน้ำเงินนะคะ ให้มาทำการรายงานตัวในเวลานี้ด้วยนะคะ จะทำการแข่งขันแล้วนะคะ นักกีฬาสนามบีบอยคู่ที่ 72 นะคะ ให้มารายงานตัวด้วยนะคะ
สู้สู้ สู้สู้เวนเตะด้วย
วินเช็คไปไหนเช็คก่อนเช็คเขาหลุดเขาเตะเปล่า
สู้เวน มั่นใจมั่นใจ ถอย ตัวด้วยก็ได้ นิดนึงเหยียดอีกนิดนึงสู้สู้สู้เหยียดอีกนิดนึง
เช็คไปไหนเช็คไปไหน วินไม่เช็คอ่ะเช็คด้วยเขาเปล่า
สนาม A นะคะคู่ที่ 120 นะคะมารายงานตัวด่วน นะคะถ้าจับเวลา1 นาทีแล้วถือว่าแพ้ไปนะคะ สนาม A ค่ะผู้ที่123รายการ
วินสู้
โอเครอ
สู้ๆวิน
วิน
เขาประท้วงไปแล้วไม่ได้แล้วไม่ใช่เหรอ มันทวงได้สองรอบเหรอ มันโดนยึดไปแล้วนี่เมื่อกี้ มันโดนยึดไปแล้วนี่
ตอนแรกโดนยึดเลยใช่ไหมครับ
เมื่อกี้เขาประท้วงแล้วเขาไม่ได้ไงที่เขาเอาหัวเมื่อกี้
ไม่ใช่หรอ
เออ
วินคุมดีๆคุมดี
ทำได้วิน
เตะไว้เตะไว้
ๆเตะไว้นะ
เตะไว้เตะไว้
กันไว้วินกันไว้
เตะด้วย เออเตะด้วยเตะด้วย
วินดึงเตะดึงเตะอย่าอยู่กับที่อย่าอยู่กับที่
ให้น้องเอาตัวมันก็ได้คิงน้องจะเอาหัวอย่างเดียว เวลาเหลือน้อยแล้วไม่เอาหัวก็ได้ตัวก็ได้
ไม่ต้องเข้าหัวมันเปิดช่องไม่ต้องดึงเตะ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 ตัวก่อน เช็คด้วยเช็คด้วย
วินระวังแล้วนะวินระวังแล้วนะ
ระวังระวัง
วินระวังแล้วนะลูก
เออ วินบล็อกดีๆบล็อกดีๆวิน
วินระวังวินคอ
ระวังบล็อกไว้
เช็คไว้วิน
บล็อกไว้บล็อกไว้
ไม่ได้
เออหมดเวลา